พี่ครับ คนที่มุ่งมั่นตั้งใจไปออกกำลังกายไปดูแลสุขภาพด้วยตัวเองอยู่ทุกวันนะครับพี่ ก็จะมีกล้ามเนื้อ มีความแข็งแรงทั้งกายและใจ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตามมาด้วยการกระทำของตัวเองพี่ครับ การที่คนเรานะครับ ตั้งใจจะมาทำการบ้านมาหาคำตอบ เพื่อที่จะให้ชีวิตของเราดีขึ้น เพื่อจะให้สิ่งต่างๆดีขึ้นเนี่ย คุณงามความดีคุณสมบัติพลังดีต่างๆเนี่ย ก็จะเริ่มเกิดขึ้น กับคนแบบนั้น คิดง่ายๆนะครับ คนที่ทำการบ้านจ้องจะดีให้ได้ครบหนึ่งปี จำวันนี้ไว้เลยนะครับ วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมกำลังทำวิดีโอนี้อยู่นะครับ ในห้องคนเดียวนะครับ ไม่ได้ใส่หน้ากาก ห้องปิดมิดชิด ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะครับ มาแยกทำวิดีโอโดยเฉพาะ นึกภาพครับพี่ ชีวิตของเราเองตั้งใจทำการบ้านให้ดี กล้ามเนื้อ กำลังกายกำลังใจไม่สามารถมีใครมาจับให้เราได้ เราต้อง ออกกำลังกายเอง ชีวิตคุณสมบัติของเราที่พร้อมจะดี พลังดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา เราต้องทำการบ้านและหาคำตอบ สร้างมันด้วยตัวเราเองนะครับ การบ้านขั้นนี้นะครับ ขั้นที่สาม อยากให้ไปทำการบ้านจากขั้นที่หนึ่ง การบ้านนี้ผมจะเริ่มมาอวดคำตอบว่ายุคสมัยของเรานะครับ จะมีการริเริ่มที่น่าสนใจมากๆ ขั้นที่สามมีอยู่แค่สี่ข้อนะครับ ที่บอกลิงก์นะครับวิดีโอนะครับ ถ้าใครเปิดดูวิดีโอเนี่ย ถ้าผมส่งไปทางไลน์ จอข้างล่างมันจะเริ่มเห็นหน้าเห็นแผ่นว่าเป็นวิดีโออะไร แล้วก็จะมีจอบนเป็นแผ่นเล็กๆ เป็นเป็นเส้นบรรทัดเล็กๆ บอกข้อความ อยากให้กดไปที่บรรทัดเล็กๆ มันจะสามารถดูลิงก์วิดีโอทั้งหมดได้เลยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ลิงก์ที่หนึ่ง ลิงก์ที่หนึ่งเนี่ยมันจะบอกวิดีโอทั้งหมด ก็อยากให้ไปดูตรงนั้นนะครับ เรามาเริ่มเนื้อหาทั้งสี่ข้อกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่ง ลองให้รู้ ก็จะ เสนอสี่คำ รู้เป้า ลุยเป้า ถึงเป้า แล้วบรรลุเป้านะครับ นึกถึงอสุจิ ถ้าไม่อยากให้เป็นลามกก็อสุจิของสัตว์อื่นก็ได้ อสุจิเขา รู้ เขาไม่เห็นไข่นะครับ แต่ด้วยธรรมชาติเขารู้ว่าเขาจะต้องว่ายไป เพื่อไปถึงไข่นะครับ จากนั้นเนี่ยเขารู้แล้วเขาว่ายไปจริงๆพี่ ซึ่งมันใช้เวลายาวนานมาก อาจจะกินพลังชีวิตของเขาเกือบทั้งหมดก็ได้นะครับ เขาไปถึงเป้า เขาต้องเจาะเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะบรรลุเกิดงอกเป็นตัวอ่อนมีอวัยวะต่างๆขึ้นมา แล้วเกิดเป็นมีชีวิตขึ้นมาครับพี่ครับ นึกถึงชีวิตเราเองครับ ถ้าเราไม่รู้เป้า ชีวิตเราไม่รู้เป้ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วถ้าเราไม่ลุยเป้า อย่างเราฝันว่าเราอยากเป็นนักฟุตบอลพี่ครับ เรายังไม่เห็นจริงๆ เรายังไม่ได้สัมผัสจริงๆหรอกว่าการเป็นนักฟุตบอลของเราอ่ะมันจะเป็นยังไง นอกจากว่าเราลุยไปถึงระยะหนึ่งภาพความเป็นไปได้ของการจะเป็นนักฟุตบอลเนี่ย มันจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ แล้วเมื่อเราไปถึงโอกาสที่จะได้เริ่มเป็นนักฟุตบอลอาชีพจริงๆอ่ะ จนกระทั่งทำตัวเองให้บรรลุถึงความสำเร็จจริงๆให้เป็นนักฟุตบอลที่งอกงามงดงามจริงๆอ่ะ พี่ครับมันไม่ง่ายหรอก ต้องใช้เวลา แต่มันเป็นชีวิตของเราเอง แต่วัตถุประสงค์จริงๆที่ผมอยากบอกลองให้รู้นี่นะครับพี่ อยากให้นึกถึงการที่เราฝึก ทักษะในการรู้เป้าลุยเป้าถึงเป้าและบรรลุเป้าเนี่ย ไปใช้กับชีวิตของเราเองครับพี่ครับ ลองไปใช้ดูนะครับ แต่จุดสำคัญที่สุดเลยนะครับนึกถึงถึงกลุ่มคนครับพี่ ที่มาร่วม รู้เป้าลุยเป้าถึงเป้าและบรรลุเป้า พี่ครับใครที่ลองแบบนี้ จะมีความมั่นใจ ยิ่งขึ้นเรื่อยๆลองดูครับผ่านข้อหนึ่งครับ ข้อที่สองนะครับ ลองพิจารณาเพื่อใช้ภูมิปัญญาทั้งหกครับ ภูมิปัญญาที่หนึ่งครับคือคนเรามีดีสามารถดีได้เองขอเพียงคนเรา ใส่ใจให้เวลาตัวเองทำการบ้านบอกสอนตัวเองให้ดีนะครับขออภัยนะครับที่ หน้าจอปิดอันนี้ผมเอาไว้อ่านเองนะครับส่วนคนที่สนใจลองฟังซ้ำแล้วจด เอาไปทำการบ้านต่อนะครับเพราะว่า มันคือภูมิปัญญาที่ท่านสามารถเอาไปสานต่อได้เองสิ่งที่เป็นจุดสำคัญนะครับที่อยากจะทำให้มันงอกงามอยากเสนอให้ทำให้งอกงามขึ้นในตัวของเราแน่นอนมันเป็นพลังความใส่ใจมันการที่เราใส่ใจให้เวลา บอกตัวเองมากขึ้น สอนตัวเองได้มากขึ้นทำการบ้าน แต่สิ่งที่มันเป็นตัวชี้วัดก็คือสิ่งที่เราทำอ่ะมันดีขึ้นไหม มันใช่ไหมเนี่ยเราจะรู้ด้วยตัวเองแล้วพี่แล้วก็เรามั่นใจยิ่งยิ่งขึ้นไหมแน่นอนครับความมั่นใจความรู้สึกดีความรู้สึกใช่เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นกับบางเรื่องกับบางอย่างในบางเวลา แต่มันจะยังไม่ใช่ของจริงหากว่ามันไม่ต่อเนื่องยาวนานจนถึงจุดที่ บางทีมันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนก็ได้อ่ะต่อไปเป็นภูมิปัญญาตัวที่สองครับพี่ครับ คนเราพี่หลายหัวดีกว่าหัวเดียวนะครับแต่ผมบอกว่าอันที่สองเนี่ยมันคือการที่เรามาร่วมแลกแล้วก็ร่วมพัฒนาคำตอบดีๆกับแค่บางคนก็คือคำตอบที่มันดีมันใช่เรามั่นใจเนี่ยเราสามารถบอกออกมาได้อย่างผมที่ผมบอกเลยพี่ครับ คนเราจะเรียนรู้ต้องทำการบ้านด้วยตัวเอง นะครับ ทำการบ้านไม่ใช่แค่ขีดนะครับพี่จดแล้วไปลองทำพี่ ด้วยตัวเองเนี่ยผ่านไปหนึ่งปี คนนั้นจะไม่ใช่แบบเดิมจะแตกต่างจากคนที่แค่เรียนทำตามที่ครูบอก นะครับแตกต่างกันเยอะพี่แค่ปีปีเดียวพี่ผมไม่ต้องใช้เวลาหกปีสิบปีนะครับพี่ ทำแค่ปีเดียวพี่ อันนี้ต่อไปมันนอกเรื่องเอามาการบ้านขั้นที่สองพี่ครับนึกภาพที่เรามาร่วมแลกร่วมพัฒนาคำตอบกับแค่บางคนทำไมถึงเป็นแค่บางคนบางคนพี่ถ้ามันไปกันต่อไม่ได้ก็ปล่อยกันไปก่อนง่ายๆซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับผมพูดสั้นๆแต่มันอยู่ในหกสิบห้าขั้นสิบหกวิดีโอซึ่งสามารถไปดูลิงก์ได้ในขั้นที่หนึ่งลิงก์ ขั้นที่หนึ่งจะดูได้ยังไงก็บอกไปแล้วครับพี่วิดีโอที่ผมส่งไปทางไลน์ ไอ้จอใหญ่อยู่ข้างล่างเนี่ย กดเข้าไปมันจะดูได้แค่วิดีโอตัวนี้ แต่ถ้าไปกดบรรทัดบนเล็กๆเนี่ยมันจะดูวิดีโอได้หลายวิดีโอก็คือกดดูปุ๊บเห็นวิดีโอเสร็จปุ๊บดูรายละเอียดข้างล่างกดลงมาอ๋อมีลิงก์บอกให้ นะครับก็ไปดูตรงนั้นก็ไปขั้นที่หนึ่งขั้นที่หนึ่งก็จะบอกไปหมดว่า วิดีโอปรับให้ดีขึ้นหกสิบห้าขั้น มีลิงก์ยังไงสิบหกวิดีโอเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมลงยังไม่ครบนะครับอ่ะต่อไปครับ ข้อสามครับพี่ ฉลาดทดลองครับ แน่นอนเราอยากได้อะไรเราซื้อได้เราอยากให้เขาสร้าง ยานอวกาศให้เราไปสั่งสร้างได้แต่พี่ครับ ถ้าเรามาทดลองเองจริงๆ จากหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้รู้ ว่าดีจริงแล้วฉลาดเลือกไอ้แต่สิ่งที่ดีเนี่ยมาต่อยอดมันหมายถึง ภูมิปัญญาบางอย่างสิ่งประดิษฐ์บางอย่าง มันผลิตมาแล้วมันขายได้เงินจริงครับพี่ แต่ผลเสียที่ทำให้กับโลกใบนี้โอ้มัน เยอะมาก ทั้งขยะมลพิษ ผลเสียต่อทั้งรูปธรรมนามธรรมโอ้มันเยอะจริงๆครับพี่ครับก็อยากให้ฉลาดทดลองกันหน่อยต่อไปครับภูมิปัญญาตัวที่สี่ ฉลาดพัฒนาคุณภาพ ผมขออนุญาตตรงนี้นะครับให้เข้าใจง่ายผมแบ่งคนเนี่ยออกเป็นสองกลุ่มอย่างชัดเจนในใจตัวเองนะแบ่งในใจครับพี่ครับ ว่ากลุ่มคนประเภทที่หนึ่งก็คือเป็นคนที่จ้องจะพัฒนาคุณภาพแล้วก็พร้อมที่จะเกื้อกูลกันคุณภาพบวกบวกเกื้อกูลนะ อีกกลุ่มคนหนึ่งก็คือเป็นคนที่มีนิสัยตักตวงตักตวงคือเข้าป่าไหนพังหมดไปประเทศไหนจ้องจะกอบโกยเอากำไรอย่างเดียว มี ทรัพย์สมบัติก็จะแบ่งกันจากที่พันไร่เหลือคนละงานหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับพอรุ่นลูกหลานต่อมาเหลือน้อยลงคือตักตวงและแย่งชิงอีกฝั่งหนึ่งครับพี่ฝั่งนี้นะครับ คุณภาพและเกื้อกูล อีกฝั่งหนึ่งตักตวงและแย่งชิงพูดง่ายๆพี่ถ้าเลือกได้ผมจะเลือกพัฒนาคุณภาพ ร่วมทดลอง ร่วมตัวเราดีพวกเราดีเวทีดีพี่ก็คือทำเนื้อที่ของเราให้ดีกับกลุ่มคนนี้ที่จ้องจะพัฒนาคุณภาพจ้องจะเกื้อกูลมันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอีกมากมาย มีต่อครับลองนึกดูว่ามันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นบ้างต่อไปครับภูมิปัญญาตัวที่ห้า อันนี้ผมอยากบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด จะเป็นสิ่งที่เปิดโลก ผมทำวิดีโอนี้ครับพี่เพื่อที่อยากจะเจอใครสักคนที่เราสามารถ บอกกันได้ตรงๆโดยที่ไม่ต้องมีวาระซ่อนเร้นเคยไหมครับเราเจออยู่ในสภาพที่เราพูดไม่ได้ เป็นสภาพที่ต้องซ่อนเร้นต้องแอบกันต้องมีชั้นเชิงกัน มันดีไหม แต่ถ้าเราเปลี่ยนด้วยกัน มีใครบางคนที่จะมาเปลี่ยนกันผมขอแค่เจอคนแบบนี้คนเดียวที่เราจะฉลาดบอกกันได้ตรงๆแล้วมันดีขึ้นนะบางคนบอกกันได้ตรงๆแต่มันไม่ดีขึ้นแต่จริงๆแล้ว บางบางคนพูดพูดไม่เพราะพูดเสียงดัง บอกว่าจริงใจแต่บางทีอาจจะไม่จริงใจทั้งหมดก็ได้นะครับแต่บางคนพูดเพราะ อาจจะจริงใจก็ได้ อย่าไปอย่าไปถือสาว่าไอ้ดามบางทีมันพูดมีครับมีอะไรแล้วมันไม่จริงใจไม่ใช่นะครับพี่แต่ผมเองก็จะไม่พูดทุกเรื่องกับทุกคนนะครับแต่ผมก็อยากจะเจอใครสักหนึ่งคนอีกคนนึงตอนนี้มีแต่ผมคนเดียวที่บอกตัวเองได้ตรงๆแต่อยากจะเจอสักคนหนึ่งซึ่งเราสามารถบอกเขาได้ตรงๆเขาบอกเราได้ตรงๆพี่ครับอันนี้จะเป็นการเปิดโลกพี่ จะเป็นการพัฒนามนุษย์แบบดีขาขึ้นจริงๆขอแค่อีกคนเดียวมันจะเกิดพลังดึงดูดกันพี่ข้อที่หกครับ ฉลาดลงทุนครับ เป็นเรื่องปกติที่เราจะลงทุนลงแรงจะมีการแสวงหากำไรครับ มันเป็นการเพิ่มมูลค่าเพิ่มคุณค่าให้กับโลกใบนี้นะครับจากฝีมือมนุษย์นี่แหละนะครับเรามีโลกใช่ไหมครับมีดินน้ำลมแดดพืชมีพระอาทิตย์ใช่ไหมครับที่ให้พลังงานเราตลอดพลังงานฟรีเลยนะครับพระอาทิตย์เนี่ยท่านให้เราตลอดเลยนะครับมีคนเนี่ยมาฉลาดจัดการเราจะจัดการให้โลกนี้เละ หรือจัดการให้โลกนี้ดีแค่ไหนก็ได้งานนี้อยากให้มองไปเลยตายครับพี่ครับ ภูมิปัญญาทั้งหกฟังซ้ำ ทำการบ้านต่อเลิศครับ ต่อไปครับ พูดถึงการบอกต่อวิดีโอครับที่บอกว่าบอกให้เป็นกระแสเหมือนที่มีคนบอกทำเป็นกระแสมีดาราพี่ครับถึงขั้นนี้ชัดเจนที่สุด สามารถบอกต่อวิดีโอได้ให้ไปถึงญาติของเราที่ทั้งเก่งดี และใจบุญพี่ วิดีโอนี้เราบอกไปเป็นกระแสถามว่าทุกวันนี้มีไหมครับคนที่เก่งดีและใจบุญพี่ครับประเทศไทยมีเยอะมาก แล้วก็มีคนที่พร้อมจะเก่งดีและใจบุญอยู่เยอะเยอะมากแล้วทำไมท่านเหล่านั้นเนี่ยไม่เห็นมาทำอะไรดีๆให้กับสังคมพี่ครับแค่มันยังไม่เป็นกระแส ถ้าพี่บอกไปให้เป็นกระแสเนี่ยนะครับท่านเหล่านั้นจะมามีโอกาสที่จะมาร่วมทดลองพัฒนาให้ดีผมไม่ได้บอกว่าคนเก่งคนดีและใจบุญในประเทศไทยหมื่นคนแสนคนต้องมารวมตัวกันไม่ใช่อาจจะเป็นสิบคนสองคนยี่สิบคนพอรวมตัวแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ท่านจะมาจอยกันมาประสานกัน มาร่วมพัฒนาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆ ไปด้วยกันพี่ครับผลประโยชน์ ถ้ามันเกิดที่เมืองไทยก็จะตกกับเมืองไทย ผมคิดง่ายๆนะครับพี่ที่บอกว่าให้บอกต่อวิดีโอให้บอกเป็นภาษาไทยเท่านั้นนะครับ จะหรือใครจะแบบไปทำเป็นอย่างอื่นถ้ามันเกิดงอกจากวิดีโอของผมอะพูดง่ายๆนะครับของดามเนี่ยอยากให้ สงวนความเป็นภาษาไทยเนี่ยสักยี่สิบปี คิดง่ายๆครับพี่อันนี้แบบไม่ได้จริงจังนะพี่ก็คือผมเป็นคนที่ วิเคราะห์โลกแต่ผมไม่วิจารณ์ นะครับผมเข้าใจว่าโลกเป็นไปยังไงคนในโลกเป็นไปยังไงคือเข้าใจดีพี่พอผมมองคือเคยไปบ้าน ต่างประเทศมาไหมก็เคยไปอยู่ไปเรียนอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้นานนะครับพี่ ไปเรียนระยะสั้นแต่ก็เข้าใจไม่ใช่ว่าคนต่างประเทศไม่ดีกับผมนะผมเป็นคนที่โชคดีพี่ ในเรื่องของการที่มีคนดีกับผมนะครับแต่ พี่ครับจากการวิเคราะห์แล้วนะครับผมอยากให้บอกเป็นภาษาไทยเท่านั้น ความฝันเล็กๆก็คือ เราเดินไปเที่ยวไหนพี่ในมุมโลกเนี้ยมีคนมาถามเรา ขอโทษนะครับ ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าพอจะพูดภาษาไทยได้บ้างไหมอ่าถ้ามีคนพูดกันอย่างนี้กับเราเยอะๆจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่ครับนึกภาพที่ต่อไปครับพี่ พี่ครับ แค่ภูมิปัญญาทั้งหกเนี่ยถ้าไปถึงมือญาติที่เก่งดีใจบุญพี่ครับ ต้องถึงห้าปีไหม ที่บ้านเมืองของเราจะพัฒนาอย่างมากนึกภาพที่ ใครๆก็อยากมาทำงานประเทศไทยใครๆก็อยากให้คนไทยไปลงทุน ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวใครๆก็อยากจะมาขอวีซ่าซึ่งขอยากมากๆขอเป็นพลเมืองไทยซึ่งขอยากมากๆอ่ะ พี่ครับ ทั้งหมดมันเริ่มที่การพัฒนาคน พี่ครับไอ้ดามมันไม่ต้องเก่ง ดามเนี่ยไม่ต้องเก่งพี่ แค่พี่บอกต่อวิดีโอโดยไม่คิดมากไปถึงญาติของเราที่เก่งดีใจบุญเนี่ยนี่จบแล้วครับพี่ครับ มันง่ายพี่จบนี้ไม่หมายว่าจบจบสิ้นนะพี่คือจบคือมันสามารถไปต่อได้เลยพี่แค่บอกเป็นกระแสบอกไงครับบอกคนที่อยู่ใกล้ ถูกไหมพี่บอกเฮ้ยวิดีโอนี้มันไม่เก่งหรอกดูก็ยังไม่เข้าใจเลยอะแต่มันบอกชัดเจนเลยพี่บอกนักข่าวไอ้พี่พี่ๆนักข่าวอะ พี่ๆนักข่าวไปดูปุ๊บโอ้มีคนทำวิดีโอแบบนี้พูดอย่างเงี้ยส่งเป็นกระแส บอกเป็นภาษาไทยให้ไปถึงญาติที่เก่งดีใจบุญแล้วท่านจะไปทดลองให้มันดีจากนั้นท่านจะฉลาดช่วยคนจะฉลาดพัฒนาภูมิปัญญาทั้งหกทำให้ คนเนี่ย พัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ทำให้ คนเราสามารถพัฒนาทีมขึ้นมาได้ทำให้ชุมชนหน่วยงานสังคมดีทั้งหมดพี่มันจะเกิดขึ้นจากความเต็มใจยินดีเห็นดีเห็นงามเพราะของดีจริง ไม่ต้องบังคับใครคนดีพร้อมที่จะช่วยคนอยู่แล้วครับพี่ครับงั้นเนี่ย เช่นนี้แล้วนะครับ บอกต่อวิดีโอ โดยที่ไม่ต้องคิดมากมีพลพร้อมที่จะเก่งดีใจบุญอยู่แล้วขอแค่บอกต่อวิดีโอให้เป็นกระแส เท่านั้นพอไอ้ดามไม่ใช่คนเก่งดีและใจบุญมันเป็นแค่เด็กคนนึงซึ่งเห็นโอกาสก็แค่นั้นเองครับ ต่อไปเลยครับ คำถามครับ ในเมื่อผมบอกว่าคนเรามีดีอยู่แล้ว แต่ทำไมครับพี่ ยังมีคนที่มีปัญหาทำไมสังคมยังมีปัญหาทำไมแค่เรื่องง่ายๆแค่การสงคราม ยังมีคนที่พัฒนา ยังมีคนที่ แสวงหาอะไรบางอย่างมากมาย แต่สร้างมลพิษให้โลกใบนี้ มากกว่า ปัญหาคืออะไรครับ อยากให้ลองตอบคำถามนี้ อย่างจริงจังสักหน่อย ไม่อยากตอบนานก็ ตอบหน่อยๆก็ได้ครับ แต่ถ้าตอบแล้วว่าปัญหาคืออะไรนะแน่นอนผมอาจจะพูดได้ว่าจะพัฒนาอะไรให้เริ่มที่การพัฒนาคนพี่ครับคนที่พัฒนาคนได้นะพี่ ต้องพัฒนาตนเองให้ได้ผลจริงๆก่อนให้เกิดความสว่างไสวความเบา ขึ้นมาในตนเองจริงๆให้ได้ก่อน ถึงจะไปเริ่มเซตการพัฒนาคนได้ตรงนี้เนี่ย สำคัญมากๆขอบคุณมากเลยนะครับที่พี่จะบอกต่อวิดีโอนี้จะส่งลิงก์นี้ไปเลยนะครับดามธีรธรรมมานุษย์ไม่จำเป็นต้องเก่ง แต่พอเกิดกระแสถึงญาติที่เก่งดีใจบุญท่านจะสร้างสิ่งต่างๆดีๆขึ้นมาเลยมนุษย์เก่งมากพี่เหล็กเนี่ยเรามาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้ โรงงานไปตั้งตึ้งสับปะรดผ่านการแปรรูปเป็นสับปะรดสับปะรดที่มีราคาส่งออกไปเมืองนอกเพิ่มมูลค่าแน่นอนเจ้าสัวท่านได้กำไรแต่พี่ครับ เกษตรกรก็มีชีวิตที่มั่นคงขึ้น นะครับเราทำได้แล้วแล้วทำไมจะมีเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาปุ๊บนะครับคนเดินเข้ามาแล้วคนดีขึ้นได้ไม่ต้องไปเกณฑ์ไม่ต้องไปบังคับนะครับให้คนสมัครใจนะครับ ให้ทั้งหมดตลอดเส้นของการเดินเข้ามา ในเครื่องมือนี้ เกิดจากความเต็มใจยินดีมีความสุขมีความภูมิใจที่ได้ออกไปแล้วกลายเป็นตัวเราดีพวกเราดีชุมชนสังคมบ้านเมืองครอบครัวหน่วยงาน แม้กระทั่ง โลกทั้งใบเนี่ยดีได้พี่ครับเครื่องมือตรงนี้ ญาติที่เก่งดีใจบุญ ท่านทำได้แน่นอนอยู่แล้วเพราะท่านแค่มาดูวิดีโอพี่ครับถามไปดามหน่อยก็ได้มันอาจจะมีคำตอบก็ได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ